สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการ แชร์วิธีการเทรดเพื่อทำกำไรในตลาด Forex ซึ่ง เป็นกลยุทธ์ที่ ผมทำการพัฒนาระบบแล้วก็ ปรับปรุงเพื่อให้ได้วิธีการเทรดที่ สามารถทำกำไร แล้วก็ เพื่อทำให้ความเสี่ยงลดลงนะครับ ซึ่ง วิธีการเทรดแบบนี้เนี่ย ก็ใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่ง ก็ตอนนี้มีกำไรอยู่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ดอดาวแค่ สองจุดสามสี่ นะครับ ระบบที่ใช้นะครับก็จะเป็นการ สแกนหาตัวคู่เงินนะครับ หรือแม้แต่ทองนะครับ ซึ่งเดือนก่อนเนี่ยที่ผมเริ่มต้นเทรดประมาณวันที่ สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งก็จะเดือนก่อนเนี่ยไปทำกำไรกับตัวทองคำได้เยอะนะครับ แล้วก็มีบางคู่ที่ตัดขาดทุนไปบ้างนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนของเดือนนี้เนี่ย สิ่งที่ระบบแจ้งมานะครับ เพิ่งจะมีคู่คู่เดียว จี แคท นะครับ แล้วก็เพิ่งเข้าออเดอร์ไปเมื่อกี้ อ่าก็คือเป็นของตัว เอ็น เจ นะครับ ซึ่งระบบได้ทำการ แจ้งเข้ามา ซึ่งหลังจากที่ระบบแจ้งเข้ามานะครับ ก็คือ เขาแจ้งเข้ามาว่า suggest pair up เอ็น เจ ผมก็ได้ทำการเปิดกราฟ เอ็น เจ ขึ้นมาครับ ซึ่ง วิธีการของผมนะครับ ที่ใช้ณปัจจุบันเนี่ย ระบบแจ้งขึ้นมาว่ามีการพีคของราคาคู่ เอ็น เจ นะครับ แล้วก็ ผมได้ทำการเปิด Pivot ขึ้นมานะครับ เพื่อดูแนวรับแนวต้าน เวลาที่เปิด Pivot ขึ้นมานะครับ บางทีเส้นมันอาจจะทับพวกนี้นะครับ อาจจะลายตานะครับ ให้เราสลับ Time Frame ไปก็ได้นะครับ แล้วกลับมาดู เส้นมันก็จะไปอยู่พวกหลังตัว Panel พวกนี้นะครับ อ่า ผมก็มาดูว่า โอเค มันวิ่งมาชนแนวต้านนะ อ่า ก็คือเส้นข้างบนเนี่ยวิ่งมาชนนะครับ แล้วก็ ดูที่ เอ ดี อาร์ นะครับ เอ ดี อาร์ เนี่ยมันก็เป็นระบบ ของตัว คอยดูแรงวิ่งนะครับ ว่า มันมีโอกาสที่จะวิ่งอยู่ในระยะ หกร้อย กว่าๆนะครับ ของคู่คู่เงินนี้ในช่วงระยะเวลา ยี่สิบ วันนะครับ ของการคำนวณ ซึ่ง เอ ดี อาร์ เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนค่าทุกวันนะครับ ทีนี้ พอผมเห็นอยู่แนวรับอ่า แนวรับแนวต้านตรงนี้นะครับ มาชนแนวต้าน แล้วผมก็ดูว่า จาก ตัวที่เราจะเปิดออเดอร์ตรงแนวต้านนี้เนี่ยเส้นแรกเนี่ย มาหาตัว แนวต้านสุดท้ายเนี่ยมันอยู่ประมาณห้าร้อยกว่าจุด แต่ เอ ดี อาร์ เนี่ยมันมีค่าที่วิ่งสูงกว่า ฉะนั้นหมายความว่า ถ้าเราจะสู้เนี่ยผมจะสู้ที่สามออเดอร์ผมก็มากรอกตัวเลขตรง เอ ดี อาร์ ตรงนี้นะครับสามออเดอร์ per เอ ดี อาร์ นะครับก็คือมันจะถูกแบ่ง ออกไปเป็น สองร้อยสิบ จุดนะครับในการเปิด ไม้แก้นะครับซึ่งผมใช้ระบบ Martingale ก็คือพูดง่ายๆว่าทุกสองร้อยสิบจุดนะครับมันจะออกออเดอร์ขึ้นมาแก้นะครับ ซึ่งมันก็จะไม่ได้เกินตัว แนวต้านของตัว Pivot นะครับ ซึ่งถ้าเกิดมันเกินแนวต้าน Pivot ไปเนี่ย ผมก็จะพิจารณาเรื่องการ cut loss นะครับ อ่าแต่ทีนี้ในบางกรณีที่มันอาจจะวิ่งมาหา พวก แนวที่สองเนี่ย ก็ผมก็จะมาหารออเดอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือมันจะวัดแรง peak มาแล้วล่ะว่ามันอาจจะพุ่งขึ้นมาได้ประมาณประมาณนี้นะครับ อ่า จุดที่สองก็คือผมดูเรื่องของเทรนด้วยนะครับก็คือ มันก็ยัง ดูเชิง ว่ามันจะเป็นเทรนขาลงฉะนั้นผมก็เลยต้องเลือกเปิด sell นะครับ อีกข้อหนึ่งก็คือแน่นอนครับเมื่อของที่ มันดูมีราคาแพงนะครับเราก็จะเลือกขาย ถ้ามันถูกเราก็ซื้อก็ประมาณนั้นนะครับก็คือ มันวิ่งมาที่ตรงแนวต้านเนี้ยผมก็มองว่าเฮ้ยมันน่าจะแพง แล้วล่ะแล้วคนส่วนมากก็น่าจะเลือกขายตรงจุดนี้ผมก็เลยเปิดออเดอร์พร้อมกับเปิดระบบ Martingale เข้าไปนะครับเพื่อ ราคามันแรงจนไปหา พวกแนวต้านราคาพวกนี้นะครับซึ่งระบบ Martingale ตัวนี้เนี่ย ผมใช้คูณ lot exponent ไปที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเราแก้ตัวเลขตรงนี้ ของ order per เอ ดี อาร์ เนี่ย อ่าสมมติผมใส่ห้านะครับมันก็จะหารเป็นระยะ หนึ่งร้อยยี่สิบหก จุดค่อยเปิดออเดอร์แก้ ซึ่งถ้าเราแก้ตรงจุดนี้เนี่ยเวลาที่เราสลับ time frame มันก็จะกลับไปตัวเลขเดิมนะครับ ถ้าจะเทรดตัวไหนนะครับให้มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ the number of order per เอ ดี อาร์ ก็ใส่เป็นสามตรงนี้นะครับ อ่าอย่างที่ผมใส่ก็คือหารสามออเดอร์นะครับถ้าจะแก้ ก็คือจะสู้สู้ที่สามออเดอร์นะครับในการแก้ถ้าเกิดกรณีมันผิดทางนะครับ ซึ่ง ในการคาดการณ์เนี่ยเวลาที่ มันเจอแนวรับแนวต้านเนี่ยผมจะมีโอกาส กลับมาบวกแล้วเพื่อปิดกำไรหรือคัดขาดทุนให้น้อยที่สุดได้นะครับ ในระบบตัวนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ซึ่ง การเทรดด้วยวิธีนี้นะครับ มันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของระบบ Dashboard และตัว Trade Panel เท่านั้นนะครับ ท่านสามารถ เข้ามา ดูระบบ นะครับว่ามีความสามารถทำ หรือมีความสามารถในการเทรดแบบไหนบ้างนะครับ ด้วยคลิปการใช้ dashboard เบื้องต้น แล้วก็วิธีการใช้งานของตัว Trade Panel นะครับ ซึ่งให้ท่านหาดูใน ช่องของ AseRobotFx ได้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ